ครับเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพกับผมนายสุเดช จิรัฐิติเจริญสมาชิกวุฒิสภานะครับวันนี้เองผมขอปรึกษาหารือเรื่อง ถนนทางหลวงหมายเลข33ช่วงปากพลี จังหวัดนครนายกถึงประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรีช่วงตัดใหม่ท่านประธานครับถนนหมายเลข33ถนนสายหลักคือ AH1 นะครับ ซึ่งเป็นทางหลวงไฮเวย์จาก สระบุรีไปยังถึงกัมพูชาได้นะครับเป็นทางสายหลักหมายเลข33นะครับแล้วก็มีช่วงดังกล่าวนะครับช่วงปากพลีประจันตคามเดิมไม่สามารถก่อสร้างได้เนื่องจากว่า มีการประกาศเป็นถนนต้นไม้สวยที่มีการตัดใหม่ นะครับระยะทาง28กิโลนะครับในช่วงนี้แต่ว่าช่วงนี้ดังกล่าวนั้นตัดผ่านสวนนะครับพื้นที่ชุมชนและสวนประชาชนเป็นอันมากรวมกระทั่งถึงปัดถึงสี่แยกถนนอีกหลายเส้นแต่นะครับถนนเส้นนี้เปิดดำเนินการเปิดใช้บริการตั้งแต่ปีที่แล้วคือ2564นะครับแต่ไม่สมบูรณ์เนื่องจากว่าถนนช่วงดังกล่าวนะครับเส้น33นะเป็น4ช่องการจราจรและช่วงใหม่ก็ตัดเป็น4ช่องการจราจรแต่มี2ช่องการจราจรอยู่2ช่วงระยะทาง11กิโลไม่สมบูรณ์นะครับความไม่สมบูรณ์นั้นทำให้เกิดอุบัติเหตุและไม่มีประสิทธิภาพในการดำเนินการนะครับดังนั้นเองผมจึงปรึกษาหารือนะครับไปยังท่านประธานผ่านไปยังกระทรวงคมนาคมอยู่4ด้านด้านที่1เรื่องที่1นะครับเรื่องบริเวณตัดแยกบ้านดงบังนะครับตำบลดงขี้เหล็กนะครับ บริเวณดังกล่าวเป็นเส้นทางชุมชนที่มีรถหนาแน่นเป็นหมู่บ้านต้นไม้นะครับดังนั้นเองเดิมทีรถก็เยอะอยู่แล้วและมีทางตัดใหม่ทำให้การจราจรนั้นมีอันตรายนะครับว่าทางดังกล่าวไม่สมบูรณ์ดังนั้นเองจึงเรียนท่านประธานไปอย่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งเรื่องนี้สวประชาชนก็ได้พูดประเด็นแล้วก็มีการปรับปรุงแก้ไขผมเองเสนอว่าควรจะปรับปรุงระบบการสัญจรจราจรให้สมบูรณ์มากกว่านี้นะครับรวมกระทั่งถึงบริเวณถนน สายรองควรจะเป็นทางมีทางตัว S นะครับไม่ให้ทางตรงเพราะว่าคนที่เดินทางตรงจะไม่รู้ว่ามีสายหลักผ่านทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ก็ฝากทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยปรับปรุงบริเวณดังกล่าวนะครับจะทำถ้าไม่รีบปรับปรุงนะครับจะมีอุบัติเหตุเกิดมากกว่านี้นะครับเรื่องที่1ส่วนเรื่องที่2นะครับทางตัดใหม่ไม่ยอมรับว่าพอทางตัดใหม่คนก็มีการค้าขายนะครับก็รับได้วิถีชุมชนแต่นะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรจะดูแลไม่ให้ชาวบ้านปลูกสิ่งปลูกสร้างลุกล้ำในพื้นที่เขตการทางนะครับถ้าเราปล่อยให้มีการลุกล้ำไปภายหลังจะดำเนินการลำบากแล้วตัดทางใหม่ชาวบ้านก็เริ่มมาก่อสร้างพื้นที่ร้านค้าเป็นอันมากแต่ควรจะอยู่ในเขตทางของชาวบ้านแต่นั้นไม่ควรจะลุกล้ำของเขตกรมทางหลวงนะครับถ้าปล่อยลุกล้ำนั้นจะดำเนินการแก้ไขลำบากนะครับ ส่วนที่เรื่องที่3นะครับที่จะหารือนะครับถนนช่วงที่เป็น2ช่องการจราจรและ21กิโลอยากให้รัฐบาลช่วยเร่งรัดการก่อสร้างให้เร็วครับเพราะว่ารถมีเป็นจำนวนมากแต่เหลือจาก6ช่อง4ช่องเหลือช่องการจราจรอยู่2ช่วงเป็นอันตรายมากนะครับก็ฝากทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับ บริเวณดังกล่าวเส้นทางดังกล่าวตัดถนนเดิมนะครับทั้งตัดถนนสาย319นะครับไปยังพนมจากสารกลางพนมสารคามก็ดีนะครับตัดสาย320จาก ปราจีนบุรีไปเขาใหญ่ก็ดีนะครับและแม้กระทั่งตัดสาย 3452นะครับ3แยกนี้ไอ้4จุดไอ้3จุดนี้ที่มัน4แยกนะครับรถเป็นอันมากนะครับก็อยากฝากนะครับควรจะทำ4แยกสะพานลอยข้ามไอ้สะพานข้ามระดับไอ้ข้ามสะพานข้ามแยกนะครับในคราวเดียวกันเพราะว่าทางกรมทางหลวงได้ออกแบบและกันทางไว้เรียบร้อยแล้วถ้าเกิดช้านะครับมีชุมชนหนาแน่นมากขึ้นการก่อสร้างทางแยกต่างระดับนั้นจะทำยากก็ฝากว่าทั้ง4ประเด็นนะครับอยากให้ปรับปรุงบริเวณถนนเส้น สายหมายเลข33ช่วงปากพีประจันตคามตัดใหม่ให้มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับเพื่อลดอุบัติเหตุและเพิ่มประสิทธิภาพในการคมนาคมในโอกาสต่อไปครับขอบคุณครับ